บงเดินเข้าไปว่าพี่คุยกับหนูหน่อย เดินไปขอเบอร์เลยบงเดินไปขอเบอร์เลยบงติดต่อซื้อกาแฟเออบงเชื่องงว่าทำเสียงอ่อนๆเขาเดี๋ยวพี่เขาก็ใจอ่อน
พี่ครับพี่กินข้าวหรือยังครับ สนใจกาแฟไหมครับ
ไม่สนใจกาแฟเลยครับแต่สนใจแกได้ปะ
หรือว่าอึ่งช็อตไหมครับ
สนใจแกได้ปะ
พี่ชายครับกาแฟไหมครับ
กาแฟหรือแกฟ้าวะจุง
แอบแบลมากเปล่าโชค
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
โชคแอบแบลมากเปล่า
อย่ายุ่ง ไอ้โง่ต้องเดินไปขายตรงนู้นโง่เอ้ยไม่ใช่ไอ้บ้ง
ไม่พี่เขาไม่อยากคุยกับบง
จริงพี่เขาไม่อยากคุยกับบง
เราก็ตื้อสิ
บงสองรอบแล้ว
เราตื้อสิตื้อสิพี่ตื้อหน่อยดิ
จริงจริงจริง
เออตื้อไปเร็ว
บงอย่าเขารำคาญนะถ้าบงตื้ออ่ะ
เขาไม่รำคาญแน่นอน
พี่รู้ได้ไงว่าพี่เขาจะไม่รำคาญ
ก็ลองตื้อก่อนลองยัง
เขาเดินหนีบงตลอดเลย
ลองหรือยัง
แต่ก็เป็นได้แค่พี่ชายแหละเนาะใช่ปะล่ะ
ตามแล้ว
ก็ตามอีกสิตามอีก
เฮียโชคเฮียโชคเฮียโชคปากดีสัตว์
ไม่แต่เขาไม่อยากให้เรียกพี่ชายหรอก
ว่าไง
แจ็ค
พี่แพนเอากาแฟครับ
สนใจกาแฟไหมคะอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้บง
เอาไซส์อะไรดีคะ
ต้องให้พี่อาฮิรุเป็นคนบอก
ใช่เพราะไอ้รู้จ่ายตังค์
ใช่เพราะว่า
เอาทุกไซส์เลย เอาทุกไซส์เลย
ขอบคุณครับ
พี่แพนเลขอะไรคะ
195ครับ
โอนให้เปโกะเลยครับ
อ้าวมีโอนให้โง่เหรอ
โอนให้เปโกะเลย
โอเคไปโกกระเป๋า20ครับ
เดินไปข้างๆแล้วบอกว่า
20เท่าไหร่ครับ
9,000
แบบนี้เลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ไปนี่ไง
สนใจกาแฟไหมครับ
หนูต้องตื้อหนูต้องตื้องั้นหนูขายไม่ออกนะ
จริง
เร็วเนี่ยบงมาเร็วบงเร็ว
โอเคครับ
ไป
ขังเลยกูขังเลยแค่นั้นแหละ เอาจะขังไอ้เย้ย
พี่ครับสนใจกาแฟไหมครับ
จะขังสักหน่อยอะไรวะ
พี่แจ็คคะ
ระบุดิระบุเลยเราไม่ระบุอ่ะ
ถามใครอ่ะ
เออเราถามใครอ่ะระบุสิ
จะขังสักหน่อย ถือเธอนะที่
แจ็คสนใจกาแฟไหมครับ
เฮ้ย
พี่ดิ พี่ก็ไปชง เดี๋ยวพี่เขารำคาญบง
แต่เขาไม่ได้รำคาญ
พี่รู้ได้ไงเขาบอกพี่เหรอ
ใช่เขาไม่
เขาไม่ได้รำคาญ
เขาไม่ได้รำคาญถ้าเขารำคาญเขาควักปืนยิงล้มตายห่าไปแล้วน่ะ
อีกสักพักเขาจะควักปืนยิงหนูแล้วพี่ยังไม่เลิกอ่ะ
ไม่เนี่ยเราเดินไปก่อน
รอบสามแล้วเนี่ยบง
เดินไปสามคนเดี๋ยวเขายิงทิ้งแบบทิ้งแท็กโทนนะ
จริง
เขาคุยกับบงบ้างไหม
พี่เขาไม่คุยกับบงเลยโง่อยู่ด้วย
แต่ใครจะคุยกับบงอะถามเพื่อว่าเอากาแฟไหมคะก็คือเราไม่ได้ชวนเราคุยก็จะคุยได้ไง
เอามันก็เป็นประโยคคำถาม
งั้นบงไปถามพี่เขาว่าพี่กินข้าวหรือยังคะไปถามเร็ว เร็วเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ถามก่อนกิน ถามเอากาแฟไหมเอากาแฟกินข้าวหรือเปล่า ถามอะไรไม่เห็นได้ยินเลย
หนูถามไปแล้วว่าเอากาแฟหรือยัง
ถ้าเขาไม่ตอบลองถามว่าพี่กินข้าวหรือยังคะ ไปเลยไปเลย
เอากี่ชุดครับ
ไปเลยพวกเข้าไป
ตอนนั้นพี่เขาไม่เอาพี่เขาไม่อยู่หรือเปล่าพี่
เขาอยู่เขายังเดินอยู่เลยเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้งูจะขังพี่เขาจะไม่ให้หนีแต่พี่เขาเดินหนีออกก่อน จริงเขายัง
ไปขังพี่เขาทำไม
อ่ะก็เดี๋ยว
ไม่ทำอะไรพี่
ก็เดี๋ยวพี่เขาหนีโบงไง
ไม่เดินไป
ไปเลยเดินไปเลย
เขารำคาญเขาควักมีดมาแทงเรา
จริง
จริงจริง
ถ้าเขารำคาญจริงเขาไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
จริงจริง
เขาอยากให้เราไปชวนคุย
ใช่เขาอยากให้เราชวน
จริง
ไม่ได้อยากให้เราวางสปาเกตตี้ลงไม่อยากได้คาโบนาร่ากู
จริง
เชื่อเลยวะเนี่ย
พี่หิวพี่กินข้าวยัง
ไปเลยบงไปเลยบง
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
จริงถ้าเขารำคาญเขาไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
จริงจริง
เขาอยากให้เราไปชวนคุยไง
จริงครับจริง
เขาเป็นคนพูดน้อย
จริงครับสมโชค
เขาพูดน้อยแต่น่ารักอยู่แล้วเป็นอย่างนี้มานานแล้วด้วย
ไม่เหมือนโชคหรอกโชคพูดมากไปเลยบง
เร็วบงไป
เคมีโชว์เงินเก่งจัง
เร็ว
สงสารบงเลย
ไปบง บงต้องตื้อนะ
ไปเลยบงไปเลยบงเข้าไป
งั้นขายไม่ออกนะบง
หนูตื้อแล้ว
ก็ตกไปนะบง
พี่เขาอาจจะยังไม่ได้หิวกาแฟตอนนี้ก็ได้
ถามว่าหิวอะไรไหมคะ
เอ้ยหิว
พี่สนใจอึ่งสไปซี่
หนูว่าเขาน่าจะไม่คุยด้วย หนูว่าเขาน่าจะควักปืนยิง
พี่คะพี่สนใจอึ่งสไปซี่ไหมคะ
จะบงกระซือบื้อมาก
พี่เขาไม่ตอบ
ไม่ก็ตื้อสิแล้วก็แบบให้ใครแบบว่าขยันขยอให้เขาพูดสิพูดประโยคเดียว
เขาอาจจะไม่อยากกินอึ่งสไปซี่อะไรก็ได้
หรือว่าเขาอาจจะไม่อยากคุยกับ
บงเดินเข้าไปว่าพี่คุยกับหนูหน่อย
พี่เขามาแล้วบงพี่เขาเพิ่งมาไปเร็ว
ใช่
เออเนี่ยพี่เขาเพิ่งมาเนี่ยไปเร็ว
บงเดินไปบอกว่า ไปเลยไปเลย
เอากาแฟไหมถ้าไม่เอากาแฟกินอะไรไหมหนูหรือเปล่า
ไม่เดินไปดีโหจริงไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ยจริงเดินไปเลย
ไปเร็ว
แต่หนูถามพี่เขาไปแล้วพี่เขาไม่ตอบ
ก็เนี่ยเขามาแล้วเนี่ยเดินไป
เขาเพิ่งมาเมื่อกี้เขาไม่อยู่
ไปเร็ว
เดินเดินไปขอเบอร์เลยบงเดินไปขอเบอร์เลยบง
พี่เอาเบอร์หนูไว้ติดต่อซื้อกาแฟ
เออติดต่อซื้อกาแฟเออบง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยบง
ช่วงนี้พี่เขาไม่เข้าบ้าน
จริงไปเลย
จริงเดินไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวเผื่อพี่เขามาเหมากาแฟอีกบง
เดินไปคนเดียวอ่ะเดี๋ยวเขาคุยด้วยไปเลย
ไปเลยไปไป บง
พี่รับกาแฟหรืออึ่งช็อตสไปซี่ไหมคะ
คุยกับใครครับ
คุยกับพี่ฮะ
อุ้ยอันนี้คุยยังไงอันนี้เขาคุยกันยังวะ
ถ้าจะคุยนะยืนนานหน่อย
เออ
ไอ้โง่ไม่ต้องไป
ไม่เผลอโลเผลอโลเขาคุยด้วยไหม
ก็ถามว่าคุยกับใครอ่ะ
เราไม่คุยต่อละ
เออแล้วมึงจะเดินออกมาทำเพี้ยอะไร
เดินออกมาทำไมเล่า
ที่เขาดุว่าหนูกลัว
ดูอะไร
ไม่ดูนะ
ไม่ดูไปไปเร็ว
เขาดูยังไงเขาแค่ถามว่าคุยกับใครก็บอกว่าคุยกับพี่ไงก็พูดไป
พูดไปแล้วพี่เขาก็ไม่ตอบเลยกลับมาเลย
บงเชื่องงว่า ทำเสียงแบบทำเสียงอ่อนๆเขาเดี๋ยวพี่เขาก็ใจอ่อน
จริง
ติดเล่นไว้ติดเล่นไว้บง
พี่เอาเบอร์
บงต้องขึมกว่า
เอาเบอร์หนู
ใช่
ไว้ซื้อกาแฟ
ต้องติดเล่นไว้
ใช่ใส่หมดเลย
อย่าวิ่งหนีถ้าวิ่งหนีอย่างนี้พี่เขายิ่งไอ้นี่พี่เขายิ่งชอบแกล้งบงไปเลย
ใช่ใช่
พี่เขายิ่งได้ใจ ไปเลยบงเข้าไปอีกรอบนึง
พี่เขาน่ากลัวมากเลยนะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ถ้าบงกลัวบงก็จะโดนแกล้งอยู่อย่างนี้แหละ
ไปบงกลาบงกชัดชัด
พี่ครับพี่กินข้าวหรือยังครับ
ฮะ
กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับเมื่อกี้กินมาม่า
แล้วมีกาแฟกินหรือยังครับ
ไม่มีครับ
สนใจกาแฟไหมครับ
ไม่สนใจกาแฟเลยครับแต่สนใจแกได้ปะ
หรือว่าอึ่งช็อตไหมครับ
สนใจแกได้ปะ ฮะ ไม่สนใจกาแฟสนใจแกได้ปะ ฮะไอ้หนู อะไรนะครับ
สนใจกาแฟไหมครับ
ได้ครับได้
พี่รับไซส์อะไรดีครับ
หมายถึงอะไรครับเนี่ย
กาแฟครับ
รับเป็น เอาหมดเลยก็ได้ครับ
อันนี้แถมฮะ
เยอะไปหรือเปล่าครับให้ทำไมครับเนี่ย
อยากให้ฮะเห็นพี่กินมาม่า กินเยอะๆมันไม่ดีนะคะมาม่า
ทำไมอะครับ
เดี๋ยวผมร่วงฮะ
ผมร่วงเกิดจากอะไรครับ
ของชูรสมันเยอะฮะ
ใช่เหรอวะ
มีใจแน่นอน
ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะ มันเค็มด้วยฮะ มันไม่ดี ต่อสุขภาพฮะ
ผงชูรสทำให้ผมร่วงเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ฮะหมาหมาบอกมาฮะ ถ้าพี่ไม่อยากผมร่วงต้องกินนะที่หนูให้นะฮะ
แล้วทำยังไงครับ ถ้าผมแบบว่าคือผมแบบ อยากแบบ อยากกินกาแฟฟรีทุกวันอะไรเงี้ยอยากกินเนื้อฟรีอ่ะ มีไหมครับ
งั้นลงไปแล้วนะคะ
ไม่เอาตังค์เหรอครับ
เอาฮะ
อะไรอ่ะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
9,000ฮะ พี่กดอะไรลงหรือเปล่าครับ
เลขอะไรครับ
387ครับ
กดเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ฮะ
เอ้าเราไม่รู้เราพูดออกมาได้ไงว่าโกรธเรื่องอะไร
พี่วิ่งหนีบงตลอดเลยฮะ
ฮะ วิ่งหนี
ใช่ครับ
วิ่งหนีที่ไหนครับ
วันที่ซื้อกาแฟครับ
หึวันไหนครับ
วันที่พี่เหมากาแฟครับ
โกรธเรื่องอะไร
บงขอโทษนะคะถ้าทำอะไรไม่ดีให้พี่โกรธทานให้อร่อยนะคะ
อะไรวะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขายได้แล้วครับ
ฮะ
ขายได้แล้วครับจดให้
แล้วเราไปคุยอะไรกันมาบ้าง ได้ไปขายอึ่งช็อตมาหรือเปล่า ฮะบง
เปล่า
ทำไมเสียงดูงอมงอมมา
ไม่งอมไม่งอมไปเปิดร้านกันดีไหม
เปิดที่ไหนดี
เปิดที่ทะเล เอ๊ะ ที่นี่หรือทะเลทรายดีที่นี่ไหมหรือทะเลทรายดี
ทำไมเสียงบงดูงอมงอมมา
ทะเลทรายนจะหน่วงไหม
เอาที่นี่ก็ได้ไหม
เปิดตรงไหนของที่นี่ดี หรือว่าให้งอเปิด
เอาอยากเปิดที่ไหนไหม
โพนี่
ไม่รู้อะ
อยู่ถ้าโพนี่อยู่จะได้เปิดสองสาขาแบบเต็มตัวสักที